ฝนก็ตกอีก
ดึงแวดปุ่ม
สวัสดีครับ
การแตะสองครั้ง
ผมมาช้าอีกเหมือนเช่นเคย
ยินดีต้อนรับสู่ TikTok LNH ปุ่ม
เดี๋ยววันนี้ผมจะมาถามคำถามเด้อทุกคนเด้อ
ยินดีต้อนรับสู่ TikTok I ไม่มีป้ายกำกับ ไม่มีป้าย
คำถาม
ชื่อบูธอายุ
เกี่ยวกับช่องผมนี่แหละ
คุณบูธ ชื่อบูธอายุ ไม่อยู่ในรายการ
วันนี้ผมมาช้าอีกแล้ว
ตรุ
เดี๋ยวขออนุญาตเชิญก่อน
เริ่มไลฟ์ อนุญาตอัดคุณรูปจ้าสามยังไม่เชิญ TikTok
ถ้าวันนี้ไม่ทันไม่เป็นไรพรุ่งนี้
ค้นหา
ผมจะยังจะถามอีก
ปิด ดำเนินอยู่กอย่านะ
จนกว่าทุกคนจะตอบกันได้
เลือกแล้ว ดำเนินอยู่ น้องแพตตี้
นะ
เลือกแล้ว ส่งสองปุ่ม ยุบแล้ว ส่งสอง ส่งแล้ว ส่งให้กับกอย่านะและอีกหนึ่งคนแล้ว TikTok ตรวจพบข้อความ B8 การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน การแตะสองครั้งค้างไว้เพื่อกดค้าง ป้ายกำกับใช้งานได้ใช้3นิ้วแตะเพื่อดู
ซึ่งวันนี้ผมก็มาช้าอีกเช่นเคย
ทักทาย
อ่ะ
พี่เอกไอที
สวัสดีครับคุณเอก
ทักทาย คุณโบกมือ ไม่อยู่ในรายการ
คุณเอกไอที
น้องแพตตี้ เขาไม่อยู่ในรายการน้องแพตตี้
มาเยแพทมาแล้ว
i8 คุณโบกมือให้
แป๊บหนึ่งนะ
พี่เอกไอที i8U หนูเอิญเข้าร่วมแล้ว
เออ เอา
i8U ทักทาย
อ่ะ
คุณโบกมือให้กอย่านะ
แป๊บหนึ่งนะ
กอย่านะ i8U ชื่อบูธอายุ 27 ปีเกี่ยวกับ ไม่อยู่ในรายการ
อะไรครับ
ตรวจ คุณโบกมือให้พี่เอกไอที
อะไรนะครับ
น้องทักไม่อยู่ในราย ทักทาย
ก่อยาก
คุณโบกมือให้ ไม่อยู่ในราย กอย่านะจะเข้าร่วมในฐานะแขกรับเชิญ
โอ้โห
1การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้
มามา
คุณโบกมือให้ไม่อยู่ในรายการ ยอมอนุญาตอนุรูปประจำหน้ากอย่านะรูปประจำจ้าสามจ้าสองผู้ชม
อีแบบ เออ
น้องแพตตี้ รูปประจำตัว เชิญ พี่เอกไอที
วันนี้มาช้าอีกแล้ว
เชิญ รูปประจำตัวผู้น้องแพตตี้ รูปประจำเชิญ
ขอโทษเด้อ
แล้ว เชิญ
เดี๋ยว
โอ้ยกำลังหลินแสบๆ
ขอ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
อยู่เว้ย กำลังนอน
เดี๋ยวขอสร้าง Q&A แป๊บหนึ่งนะ
มานี่บ่รับสายกูคุยตายแต่ก็ผู้บ่าวเนี่ย
ย้อนกลับ น้องแพตตี้
โอ้ยคุยกูดู
ย้อนกลับ
แป๊บหนึ่ง
แต่คิดว่าเราคิดว่า
ย้อนกลับ ปุ่ม การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้
เอ้ยดู เขา
การแตะสองครั้งเพื่อเปิด
อ่ะกูคอยเด็ก
เดี๋ยว
ตรวจพบข้อความ
หา Q&A แป๊บหนึ่ง
โอ้โอ้ยหายเลย
ต่อมารก ไม่อยู่ใน
คือว่าถ้าไปเขียนโน้ต
แชร์ แชร์
ถ้าเขียนว่าจะไหนดีวะ
อันไหนว่า Q&A เดี๋ยว
เราจะเขียนว่าอะไรดีวะ
ต่อต่อ คิวและเอทันทีทันใด
นี่ไง Q และ A นี่ไงโต้ตอบ
การแตะสอง โทรและส่งของขวัญเพื่อโหวต
อันนี้
ต่อต่อ
โต้ตอบ
โทรและส่งของขวัญเพื่อโหวตต่อต่อโทรและส่งคิว ถุงของขวัญ
ว่าให้พวกไปเล่นกับไปสักคน
โอเค
แต่ว่า
คิวและเอทันทีทันใด
ไอ้ตายเลย
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
อ่า
TikTok
โอเค
การแตะสองครั้งเพื่อ
พ่อกันนะ
แชร์ ปุ่ม
นั่งนั่งพักก็ได้ที่ไปโทษไป
ถ้าวันนี้
ตรวจพบข้อความ B8
ถ้าวันนี้ไม่ว่าถ้าวันนี้ ไม่
ซื้อถ้าถือว่าถ้าโทษไปอีกเฟซหนึ่ง
ตอบไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะพรุ่งนี้ยังมีอีกนะจ๊ะ
เข้าเด้ล่ะ ซื้อไปละเขาโทรหาอีกเฟซหนึ่งเข้า
พรุ่งนี้เถอะไม่ต้องรีบหรอก
ไม่อยู่ในรายการ
เออ
อะไรนะ
โทรหาเจ้าของว่ะเออ
ดู เชิญอาร์เน็ตเวิร์กเข้าร่วมในฐานะแขกรับเชิญเชิญ
น้องไม่ต้องรีบหรอกพรุ่งนี้แหละ
อยู่ในรายการโหมดเพิ่มระดับเสียงพิเศษ
เอาพรุ่งนี้จริงเหรอ
มันตูนตูนตัว
โอ้พรุ่งนี้เหอะ
ยังเพราะว่าเขาไปเขาอีกเฟซหนึ่ง โทรหาอีกเฟซหนึ่งเจ้าของก่อน
ไอ้กอย่านี่คือทักไปหนึ่งทุ่มนี่ก็ไม่อ่านนะ
ว่า นี่เขาโทรแล้วมันตูนตูนเพราะว่าเขา
30
อุตส่าห์ดีใจโหย
ไปเขา ไปโทรอีกเฟซหนึ่ง
อุตส่าห์ดีใจว่าเออวันนี้ไม่ไลฟ์แล้ว ไม่ต้องตอบไง
อีกเฟซหนึ่ง
กอย่าถามหน่อยดิวันนี้มันเป็นอะไรนะฮะอาการเนี่ยบอกหมอ
เย้เย้โอ้ย
เฟซหนึ่ง
ทักไปหนึ่งทุ่มสามสิบก็ไม่อ่านอาการเป็นยังไงไหนลองบอกอาการนี้
อิหยัง
อาการเป็นไงทักไปในเมสเซนในแชทแล้วไม่อ่านเนี่ย
เป็นยังไงก็ได้ตัวว่ารู้ไหม
เฮ้ย เข้าเนี่ย เออฟังใจอยู่
อิว
เออเสียงของเขา เฮ้ย
ไม่พี่สงสัยว่า
ก็แทนรับสายกูดู
ไม่พี่สงสัยว่ากอย่าเป็นอะไร
เบา อีเบส
ก็ไม่ได้เป็นไรเด้อ
ไม่เอา
ทักไปไม่ตอบแม่อะไรเลยโอ้ยทักไปทุ่มสามสิบแล้ว
โทรมาอยู่ดีแต่ว่าเขาขาดเชียร์ใช้อยู่นะวัน
ไม่ตอบอะไรเลย
กะจักมันสิตอบหยังแหม
เอ้าปกติเราคุยกันเราโอ้ย
ผู้พิการทางตา ผู้จัดไม่อยู่ในรายการ
โอ้ยมันก็เมื่อยคือกันนะ โอ้ย
ปิดโปรแกรมอ่านหน้าจอ
ใจ
แหมไอ้ที่อย่างอื่นไม่เมื่อยนะแต่ไอ้ที่
รอบคอบ
เออมันสองถุงโคงเร็ว
แบบมา อืม
อุ๊ยอีห่าผักเป็ด
ปักเตะตับมึงเว้ย
ใช่
เดี๋ยวเราจะไม่พักมั่งเดี๋ยวก่อน
การแตะ 2ครั้ง
โอ้ยทำไม
คุณโบกมือให้ต้า ไม่อยู่ในรายการ คุณโบกมือ ต้า
อุ๊ยอีห่าผัก
โทรไปเล่นกับใครสักคน
นิพนธ์คาดิวูลเข้าร่วมแล้ว
หรือว่าจะให้เพื่อนไอจีซอนมาทัก
อยู่บ้านรับไปเถอะ
โอ้ยยังก็เอาแต่บักจี้สัตว์ บ่ต้องเอามันมา
คิดถึงเขาเถอะ
เดี๋ยวให้จีซอนมา add เดี๋ยวให้จีซอนมา add บ้านฟ้าเลย
บ่ต้องเอาบักอันนี้มา
พูดกับบ้านนอน
ฮะเดี๋ยวให้เพื่อนไอจีซอนมา add บ้านฟ้าเลยไหม
โอ้ยสิหนีแล้ว
นะ
อ๋อ
เออ
คนหน้ามันเหมือนกูเรียบร้อย
เนาะ
โอ้ย
เลยแก้ม
I8U
หน่อย
โอเคนะพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ Q&A นะ
การแตะ2 ครั้ง การแตะ2ครั้งค้างไว้เพื่อกดค้างป้ายกำกับใช้งาน
ไอแพทมึง
โอ
ได้ใช้
โดนแน่
้ย
ใจหรอก
อุตส่าห์ดีใจเฮ้
ใช่
ยพรุ่งนี้เอ้ยไม่ใช่โอ้ย
ต้า ต้า
วันนี้ให้วันหนึ่งอ่ะวันนี้เพราะวันนี้มาช้าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเร็วนะ
คุณโบกมือให้ต้า การแตะ2 ครั้ง I8U
พรุ่งนี้ก็มาช้าเหมือนเดิม
มดแดง 777
โอ้ยสู
เข้าร่วมแล้ว
เออ
ยังตานักเรียน
การแตะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวได้
ให้เก่งมาปัดเจอ
ทักทาย
รู้
ไม่รู้ตัว
177ทักทายมดแดง700
อุ้ยมดแดง มดแดงก็มา มดแดงลูก
มดแดง770คุณโบกมือให้มดแดง700
ไม่รู้ว่าเอิญเพราะอะไร
วันนี้รอดไปหนึ่งวันนะพรุ่งนี้เดี๋ยวโดนขึ้นเขียงประหารเนี่ยพวกลือ
พรุ่งนี้ไม่สบาย
เจ้าคุณหอนมัน
เอ๊ะพออ้างเยอะ เดี๋ยว
I8U ปุ่ม
พรุ่งนี้ไม่สบายเจ็บคอปวดหัว
จ้า
เกียบแหลม เข้าร่วมแล้ว I8U
อะไรคือซันโมนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวได้รู้ว่าใครไม่สบายเดี๋ยวได้รู้ Q&A พวกนี้
I8U
โอ๊ยทำไม
November 1900ทักทาย การแตะ คนตื่นยัง I8U
ถ้าตอบไม่ได้นี่คือเดี๋ยวจะเฉลยให้
เปิดใช้น้องสุกัสทักทาย
โอ้สุกัสก็มาเว้ย
นั่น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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยหนี
เออเขามากดไลค์ให้วิดีโอเขาดีกันแล้วเขาดีกันแล้ว
ไม่ใช่เขาชื่อสุกัส
มาทำไม
ตอนนี้สาวหลับนอนแทน
อัน
เงาผู้สิงซีซั่น2ตอนที่6
แล้วออกมาแล้ว
ใครจะใครล่ะ เข้าร่วมแล้ว
เอ้าเหมือนฝันก็มา
คุณโบกมือให้น้องสุกัสไม่อยู่ในรายการ
ทุกวันอยู่นี่ก็เลย
ข้อความ
อีหยัง
ใครจะใครล่ะนะอยู่ในรายการ การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
อ๋อไม่ใช่
นี่
อ๋อไม่ใช่เหมือนฝันไงพี่เห็นมดแดง
แฟนหามสีอี ใช่เราก็นั่งมันจะเอาโทรศัพท์มา
มันโผล่มาจนได้
มีตัวโม่เลยนี่ค่ะ
ไม่คือสิ่งที่พี่เอกจะบอกก็คือว่า
มันโดนหลอก
วันนี้ให้รอดไปหนึ่งวัน เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาจริง
มันหาวันนี้น่ะ
วันนี้เวลาน่าจะไม่พอแล้วทุกคนเนี่ย
โอ้ยพออยู่นิดหน่อยเอง
เบื่อ
สรุปก็คือตูมาฟรีนะฮะ
โอ้ยหนีด้วยสัน
มีเศร้าบอกสักหาที่นับหนึ่งสองเริ่ม มีเศร้า
วันนี้ตูมาแล้วฟรี
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
เอา
อ้าว
การแตะสองครั้ง เหมือนดีนะ
ก็จะไปบอกมันทำไมเรา
อีหยังเอ้ยอะ
ไปนอนก่อนเด้อ
เราไม่ได้คุยกับเธอ
อืม
เออ
ไอนิคาซิวเข้าร่วมแล้ว
ไม่อยากพูดกับเราเลยสิ
เอ้า
การแตะสองครั้งเพื่อเปิด
มดแดงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
การแตะสอง ครั้ง
มันมามดแดงไป
โอ้ยอี
โอ้ยเนาะ
ฟันฟัน
มดแดง
อย่างกัน
อิว
เหมือนฝัน เหมือนฝันมามดแดงไป หนีแล้ว มดแดงหนีแล้ว
ตอนนี้กูเบานะบ่เห็นมาเตียงเลยจักเถื่อบ่เล่นกับเฮาพร้อม
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเหมือนฝันนี่หนัก กว่าโอ้ยเหมือนฝันกับโอ้หนอ
มาหาหลังไปนอนก่อนเด้อนะ
LNH ปุ่ม
เนี่ย
การแตะ2ครั้งเพื่อเปิดใช้งานนิพาจิ้วปากานนท์
มดแดงมดแดง
แดง770ไปนอนก่อนเด้อ การแตะ2ครั้งเพื่อเปิด
คือมาซื้อมาหมดหมดตาหน่อย
ไอแปดชูปุ่ม การแตะ2ครั้ง
อย่าไปบังคับเล่นเพื่อนเขาก็มีโลกของตัวเอง
มดแดง777
น้องไม่น่า
เขามีแฟนเขาคุยกับแฟนเขา
อันดับหนึ่งไอชูปุ่มไม่อยู่ในรายการ
ใครอ่ะ
การแตะ2ครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
น่าเป็นไรก็มาซื้อหมดตาหน่อย
ไม่ลอง
มดแดง7ไม่มีประวัติระดับสมาชิก การแตะ
มดแดงเอ้ย
ย้อนกลับ
เหมือนฝันมาแกก็หนีเอาแล้วเนาะ
การแตะ2ครั้งทักทายไอแปดยูมารบทักทายยู
เจ็บ
ไอแปดยูมดแดง700ไอแปดคุณโบกมือให้จอมานบุไอแปด
อย่าพอหุ้ม
มดแดง777
อย่ามาพูดเรื่องนี้กับเราดีเราไม่ชำนาญ
การ
เอา
เออเราแต่อย่างน้อยเราก็ฟังกันอยู่เนี่ย
เอ้ยในแพ้ หัวในผ้า
เถียงนี้
เจ้าคือมาส่งงานคู่
ก็ไม่ตะคอกหนูก็พูดดีๆ
นายผ้า
หนีฟังเราพูดดีๆกับเธอแล้ว
เองค่ะ
โอ้ยโอ้ย
เราใช้ความอดทนที่สุดแล้ว
เหมือนฝันลูกแหม
อย่า
ติดอยู่
อืม
โอ้ยเหมือนฝันสงสาร
อย่าเอา อย่าตีเอิก
โอ้ย เศร้าดู
โอ้ยโอ้ย
ย้อนกลับ
ค่ะคุณพ่อ
บ่ได้หัวเด้อ
นี่พ่อใหญ่มดเอาอย่างนี้นะเธออันนี้นะเธอมาปุ๊บพ่อใหญ่มดแดงไปนอนก่อนเด้อ
ไม่ฉันเห็นอยู่แล้วนางก็เข้ามาอีกรอบนึง
ว่าเลย
แต่ว่าเกิดน้อง
เดี๋ยวนี้
นางบอกว่าไปนอนก่อนเด้อนางว่าอย่างนี้ไง
และแล้วไปทำไม
โอ้ยมาหาติดอ่างอย่างสูอีก
หมดตาน้อยแล้ว
พอดีว่าเราอาบน้ำใกล้อ่างนะ
ฝันฝัน
จ๋า
หมดตาน้อย
มดตาน้อยเหรอ
หมดแดงหมดตาน้อย
มดส้มไม่มีเหรอ
หมดสมหมดด
มด
พรุ่งนี้
ยังพูดเศร้าดิ
พรุ่งนี้เดี๋ยวจะพาเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจะพา
ำโอ้ย
เค็งบู
เกี่ยวกับ YouTube ของฉันนะจ๊ะจะบอกให้
เกี่ยวกันนะ
เอาตรงๆไหมตั้งแต่ไลฟ์สดมันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกอย่าเหมือนฝันหรือว่า ไม่มีใครรู้เลยว่าช่องพี่เกิดขึ้นมาแล้วกี่ปี
ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้
ไม่รู้ค่ะเดี๋ยวไม่รู้ค่ะ
คุยตาม 400
400
400นะ400อ่ะ400กี่คน400กี่
403
435
เท่าไหร่นะ
39
400กี่คนนะ
บ่รู้แล้ว
เหลือแค่400โอเค
หมดแล้ว
400
1 ล้าน
ไม่400อะถูก แต่มันไม่ใช่1 ล้าน
400 404 403
หมดแดง777พี่อะไร
โอเค403โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาถามซ้ำ
เธอพี่บูธพี่บูธเชิญเลยพี่บูธพี่บูธ
อะไร
พี่บูธ
อะไร
เขามาแล้วเขามาแล้ว
อีฝันอีเอ้ยเป็นยังไง
โอ้คุณศิลป์
อีฝันมันบอกอีสินสิ
เอีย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 บ่เอาเด้อ
การคนโบกมือให้สิ
ไปบอกเด้อ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
เออ
สินเดี๋ยวพรุ่งนี้สินมาใหม่นะสินเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะพาคิวเล่นพาเล่น Q&A ตอบให้
Q&A อุ้ย
คิดถึงจัง
ไอ8ยูแดง
นี่นะ
สองครั้งค้างไว้เพื่อกดค้างการดำเนินการใช้งาน
ตอนนี้เปิด
แตะเพื่อดู
ตอนนี้เราเปิด Tikfinity ไว้อยู่นะลองพิมพ์อะไรมาก็ได้นะใครอยากพิมพ์
เมื่อยใจเมื่อยใจ
Tikfinity เปิดอยู่ตอนเนี้ย
Infinity
เอามาดู
ย่า
เออ
Infinity
เออ infinity อี
Infinity ไซอีกบันเอิญ
จำกัดเป็นเวลา
Infinity อิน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 
จำกัดเป็นเวลา10 นาที
อินอินอินฟีฟีฟีนิตี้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 
คนได้รับป้ายผู้ให้ของขวัญอันดับหนึ่ง
พี่ขาไปส่งของขวัญเลยเหรอ
มี
ค้นหาเป็นแล้ว
จ้า
ไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ของเราข้อจำกัดจะถูกส่งออกเมื่อแขกรับเชิญถูกส่งต่อแล้วเหตุผลการก่อกวนและการ
เลย
มันแดงไปหรือยัง
การมองเห็นไลฟ์เป็นเวลา10 นาที การแตะสองครั้ง
ก็ต้องเห็นลายเป็นเวลา
เดียกูยังกูติดเสื้อ
ตกลง
บาทพยัก
การแตะสองครั้ง
มีหน้าฟ้าไป
ฉีดยาอันนี้ว่ากัน
มดดำแล้วมดดำ
ดูว่าใครพิมพ์อะไรมาอีกแล้วเนี่ย
ดู
เดี๋ยวนะ
ทักทายทักทายคุณโบกมือให้สิ่งมือคีย์บอร์ดแตะสองครั้ง
ทุกคนผมแนะนำให้พิมพ์ผมแนะนำให้พิมพ์
ถ้าผมว่างผมก็จะเข้ามาครับ
เออ โอเค โอเค โอเค
อีหยา
แล้วมันจะบอกว่าไปนอนก่อนเด้อเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ทุกคนเวลาพิมพ์
เป็นนิดเดียวนึง
ที่คาวาอินคอนเข้าร่วมไลฟ์ในฐานะแขกรับเชิญเชิญ
ทุกคน
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ทุกคนผมแนะนำนะแบบเวลาทุกคนพิมพ์ขอให้พิมพ์ในคำที่มันสุภาพนะอย่าพิมพ์คำที่มันไม่สมควรที่จะพิมพ์นะไม่งั้นเดี๋ยวไลฟ์ผมจะปลิวนะ โอ้
ใน
ใจเย็นนะ
ไม่ได้เขาเห็นมือแบบ
เมื่อกี้ตกใจเลยอะไรวะแบบเมื่อกี้ตกใจเลยแจ้งเตือนขึ้นมาเฉยเลย
คือประมาณ
แพทเมื่อกี้ก็ตกใจไหมแพทฉันตกใจอยู่เมื่อกี้ฉันจะไป
เห็นในป้าน
ก็ไม่ได้พูดอะไรนี่ เป็นอะไร
เขาบอกว่าจะจำกัด
เอาเสียงลง
การเห็นไว้เป็นเวลา10 นาที พอกดตกลงไปก็เออนั่นแหละ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ดีแล้ว
แม่นความ
เออจะถามเลยอ่ะ
โอ้ยเราขอโทษ
พูด
20:43 นาที ไม่อยู่ในหน้าต่างส่วนติดต่อของ
โอเคนะ
แต่ก่อนมันเรียก
พรุ่งนี้เจอกันนะเหมือนฝันกอย่าเวลา1
เออ โอเค
โอเคเดี๋ยวลงไลฟ์กัน
กะว่าจะไม่มา พรุ่งนี้กะจะไม่มาแหละ
2 ครั้งเพื่อเปิดใช้งาน การแตะ2ครั้งค้างไว้
ไม่หรอกเพราะอย่างมดแดงเธอมาไง เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันเดี๋ยวน่าจะมาเหมือนเดิมแหละ